ผมสวัสดีครับจาก Triple P Football Studio นะครับ พอดีเรามีคอนเทนต์ที่น่าสนใจนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของแฟนบอลนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากแฟนเอเวอร์ตันนะครับเนื่องจากช่วงชั่วโมงนี้ผลงานดีมากๆนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมฝากแนะนำตัวหน่อยแล้วนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมป๊อปนะครับ อ่าก็เป็นแฟนเอเวอร์ตันครับผม
อือฮึเอางี้คำถามแรกเลยผมขอยิงคำถามแบบ ทุกคนต้องสนใจว่าเพราะอะไรถึงเริ่มเชียร์เอเวอร์ตันครับ
ตอนช่วงปี95 96ประมาณเนี้ยครับ คือ ก็จะได้ดูบอล ทางแบบช่องเจ็ดเขาจะเอาเทปอะไรมาถ่ายอย่างเงี้ยครับ ก็ หลักๆที่ผมจะได้ดูเทปอะจะเป็นช่วงดึกเขาจะเอาคู่แบบคู่เล็กๆอะครับเป็น FA ครับโคคาโคล่าลีกครับอะไรเงี้ยครับ มาถ่ายก็ จะเป็นเอเวอร์ตันเตะกับแบล็กเบิร์นเอเวอร์ตันโคเวนทรีหรือว่าวิมเบิลดันอะไรประมาณนี้ครับก็
อือฮึ
ส่วนใหญ่จะหลักๆจะได้ดูเทปแบบคู่ดึกจะเป็นเอเวอร์ตันซะเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็
ส่วนใหญ่จะเป็น
ใช่
เทปบันทึกภาพจากช่องเจ็ดที่เราเคยดูสมัยก่อน
ใช่ช่องเจ็ดช่องเจ็ดหลักๆใช่ครับ
อ่าฮะชั่วโมงนั้นก็คือรายการที่น่าสนใจจะเป็นรายการเจาะสนาม
ศาสนามใช่ก็มีไฮไลท์ให้เราดู
ของพี่โย่ง อ่าฮะ มีไฮไลท์อือฮึ
ใช่
ทีนี้ผมอยากรู้ว่าอันนี้อาจจะเป็นคำถามของหลายๆหลายๆคนนะครับที่สนใจที่เป็นแฟนบอลหลายๆทีมด้วยอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
ผมอยากสอบถามว่า ในชั่วโมงนั้นหรือในขณะนั้นเนี่ย มันมีทีมที่แบบว่าเป็นทีม big name ใช่ไหมอันนี้เราต้องยอมรับว่ามันมีทีม big name อีกหลายๆทีม
ครับผมครับ
ที่อยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับทำไมถึงตัดสินใจที่เฮ้ยเราดูทีมนี้แล้วเราชอบ
ด้วยการที่เราได้ดูมันหลายๆครั้งครับพี่เรารู้สึกได้ว่าเอ้ยมันไม่ได้ชนะเสมอไปนะพี่ที่ผมดูส่วนใหญ่จะเป็นเทปแพ้บ้างชนะบ้างผสมกันไป
อือฮึ
นักเตะก็ไม่ค่อยจะรู้จักด้วยตอนนั้นแต่เราดูด้วยความที่เราแบบ มันรู้สึกได้เองอะพี่ว่าเฮ้ยทีมนี้มันใช่อะแล้วส่วนทีมใหญ่ๆเราได้ดูมันบ่อยมากลิเวอร์พูลแมนยูอย่างเงี้ยพี่ช่วงนั้นจะแบบบ่อยมากแต่กลับกลายว่าเราเฉยๆกับทีมพวกเนี้ย
อือฮึ อือฮึ ครับ
มีนักเตะที่ผมชอบนะลิเวอร์พูลคือสตีฟแม็กมานามานแม็กก้าเนี่ยแหละ
อือฮึ
คือน่าจะเป็นแบบจุดแรกๆเลยที่ผมชอบดูบอลนะแล้วแม็กมานามานเนี่ยคือเตะเตะตา
อือฮึ คือชอบนักเตะลิเวอร์พูลด้วย
ใช่ใช่แม็กมานามานเนี่ย
แต่ <laughs> ไม่ได้ชอบทีม
กลายเป็นเฉยเฉยเฉยๆเลยพี่เออแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบสีน้ำเงินเนี่ย
ไม่ได้ที่จะชอบทีมอือฮึ อือฮึ
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเขาแบบเป็นดาร์บี้แมตช์กันเมืองเดียวกันนะพี่แต่แบบ
อือฮึ
ชอบเอง
อือฮึ
รู้สึกได้เองอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับทีนี้นักเตะของเอเวอร์ตันที่เราชอบ
ก็จุดประกายผมเลย number one ต้องเลือกได้คนเดียวเลยก็ต้องเป็นอังเดรแคนเชลสกี้ปีกจรวดยูเครนเลยพี่เพราะอะไรเพราะตอนนั้นที่เขาย้ายมาจากแมนยูไนเต็ดอ่ะ
ระดับ number one เลยอ่า ฮะจุดประกาย อือฮึ เพราะอะไรครับ อือฮึ
เขามาอยู่เอเวอร์ตันเขาเล่นดีมากพี่ยิงได้หลายประตูด้วยแล้วแบบผมเห็นไฮไลท์เขาเจาะสนามเนี่ยจะมีไฮไลท์ให้เราดูประจำเลย
อือฮึ
วันหยุดอ่ะ เห็นแบบเราจะได้ดูไฮไลท์ซะเยอะพี่เพราะสดกับเทปดูหาดูยากมากตอนนั้น
อือฮึครับ
ก็ จะมีลูกที่แคนเชลสกี้เนี่ยจะยืนทางหน้าขวาเนี่ยหรือว่าปีกขวาก็ได้แล้วแต่เขาจะกระชากกระชากไปทางขวาแล้วยิง
อือฮึ อือฮึ
คือทั้งที่เรารู้กองหลังเขารู้นะว่าจะออกขวาอย่างเดียวเลยแล้วก็ซัดเลยแต่ก็เอาไม่อยู่อะพี่เออแล้วเห็นแล้วมันปิ๊งเลยพี่
อือฮึอือฮึ อ่าฮะอ๋อ
กลายเป็นแรงบันดาลใจเลยพี่คนแรกเลย
อือฮึ อือฮึเพราะฉะนั้นสไตล์ที่เราชอบก็จะเป็นสไตล์แบบแนวปีกใช่ไหมอย่างแมกกาก็เป็นปีก
ใช่ อ๋อใช่เห็นแล้วมันว้าวพี่
อือฮึ อ่าอ่าอ๋อ
เออครับ
คือถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบกันระหว่างอย่างที่บอกนะครับคือทีม big name อย่างแมนยูอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเชลซี เราเลือกเอเวอร์ตัน ใช่ไหมทีนี้ประเด็นคือในขณะที่ทีมหลายๆทีมที่เป็น big name จริงๆลิเวอร์พูลก็รอมา30ปีนะกว่าจะได้แชมป์
ครับ ครับ
อ่าฮะทีนี้ประเด็นคือว่าถ้าสมมุติว่าให้ลองแบบ จินตนาการดูว่าระยะเวลาของ เขาเรียกว่าอะไรครับทีมที่เราเชียร์เนี่ยกว่าจะเป็นแชมป์สักครั้งหนึ่งเนี่ยอ่าฮะ โอเคแหละมันอาจจะเป็นทีมที่ลองลงมาจากทีม big name ที่ผมเคยกล่าวไว้เมื่อกี้
ครับ ครับผม
นะครับ ระยะเวลามันค่อนข้างนานหรือมันแทบจะไม่มีแชมป์เลยเนี่ยอะไรที่มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเราว่าเฮ้ยเราก็ยังอยู่กับทีม อือฮึ
อะไรที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอะพี่มันคือทุกอย่างของเราเลยอะพี่
อือฮึ
อ่าเดี๋ยวผมให้พี่ดูนี้ดีกว่าว่าอะไรคือยึดเหนี่ยวจิตใจคือมันอยู่ที่แขนผมเลยเนี่ยพี่
อ๋อโอเคโชว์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 ให้กล้องโชว์ให้กล้อง
ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับ
อันนี้ผมไม่เห็นนะผมยังไม่เห็นอ่าฮะอ๋อ
อ่า อันนี้คือ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่าก็ประมาณนี้ครับคือ
อ่าฮะอ่าฮะ โอเค
ที่ผมสักมันไว้ใต้ท้องแขนเนี่ยคือ ผมรู้สึกได้ว่ามันคือที่สุดของผมอะครับ
อือฮึ
สีน้ำเงิน เลข17ของอังเดรแคนเชลสกี้เนี่ยตอนที่อยู่เอเวอร์ตันที่สวมเสื้อเนี่ยก็ใส่เบอร์17
อือฮึ อือฮึ
เป็นเลขที่ผม ติดตัวมาตลอด
อือฮึเป็นเหมือน
กลายเป็นเลขประมาณนั้นพี่ถ้าจะให้ผมใช้เลขอะไรที่ต้องเลือกเป็น2ตัวผมจะใช้17ตลอดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พี่
lucky number อ่า อือฮึ อือฮึ อือฮึ
สกรีนลงหลังเสื้อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะต้องเป็นเบอร์17
อือฮึ
ประมาณนี้พี่
คือมัน
คือหลัก
เป็นชีวิตมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับมันเป็นความชอบความรักไปแล้ว
ๆใช่ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมที่เราอยู่กับทีมไม่ใช่ว่าอยู่กับทีมไม่มีแชมป์เราย้ายทีมเชียร์เราหันไปเชียร์ทีมอื่นหรือนั่นนี่แต่คือเรายังรู้สึกว่ามั่นคงกับทีมอาจจะมีทีมที่ดูบ้าง
ไม่ไม่ ใช
ใช่ไหมทีมที่แบบว่าเชียร์บ้างหรือชอบนักเตะคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่คือหลักๆแล้วเนี่ยในใจเราก็คือเอเวอร์ตัน
่ ใช่พี่
อือฮึ
มันจะมาเปลี่ยนกันไม่ได้พี่
อือฮึครับ
<laughs> ถึงจะแย่แค่ไหนก็คงไม่มีทางเปลี่ยนอะมันเปลี่ยนไม่ได้พี่
อือฮึ
คือใช่
ทีนี้ ปีนี้เนี่ยมาดีมากอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นฟอร์มแล้วมาดีมากการเปลี่ยนทีมการปรับทีมการทำทีมของอันเชลอตติเนี่ย
ครับผม ครับ
ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะไหมครับ
เปลี่ยนไปจากเดิมเยอะไหมเหรอผมตอบในฐานะแฟนบอลที่เอาเป็นว่าผมดูบอลไม่เก่งแต่ผมดูเอเวอร์ตันทุกแมตช์
อือฮึ
แทบจะไม่เคยพลาดเลยอะ
ครับ
บอกตรงๆแทบจะไม่เคยพลาดคือถ้าถามว่าเปลี่ยนไปมากไหมตอบในแบบว่าที่เราไม่เก่งเรื่องแท็กติกนะพี่มันดูดีขึ้นพี่เขาแก้ถูกจุด
อือฮึ
อย่างถ้าตอบแบบว่าอย่างผมนะปีที่แล้วยิงไม่ได้ปีนี้ต้องทำยังไงพี่มันต้องซื้อกองหน้า
อือฮึ
แต่อันเช่เขาไว้ใจคาเวิร์ดเลวิน เพราะทั้งที่เป็นดาวรุ่งนะเขาไม่ซื้อหน้าเพิ่มนะพี่ปีนี้เขากลายเป็นยัดกลางมา3ตัวเลยมีอารันมีดูคูเล่แล้วก็มี
อือฮึ
อารันดูคูเล่แล้วก็มีฮาเมสโรดเกสฮาเมสนี่ก็ถือว่าเป็น
อือฮึ
playmaker ก็ได้ปีกก็ได้อะไรนะพี่เนี่ยเขาแก้แบบเขาเก๋าอ่ะ
อือฮึ
ใช่มันคือระดับของเนี่ยครับนี่แหละครับอันเช่คืออันเชลติคือเนี่ย คุณซื้อระดับแบบระดับ world class
อือฮึถ้าเปรียบเทียบสมมุติว่าผมลองให้เปรียบเทียบระหว่าง สมัยนั้นเนี่ยที่เอเวอร์ตันช่วงที่แบบว่าฟอร์มฮอตๆหน่อยใช่ไหมครับนักเตะตัวรุกที่มีชื่อเสียงอย่างบิ๊กดังอย่างอะไรเงี้ย
อ่าครับ
ถ้าเปรียบเทียบรุ่นตรงนั้นกับปัจจุบันเนี่ย ฟอร์มโดยรวมของช่วงไหนที่มันดีกว่ากันครับ
โอ้ต้องเป็นผมว่าต้องเป็น ตอนนั้นถึงจะไม่ได้อะไรนะพี่กระท่อนกระแท่นนะแต่ยุคเดวิดมอยเอารวมมันยุคเดวิดมอยเลยนะพี่ไอ้ 94 95 96อะไรที่ผมดูแรกๆอ่ะก็ยังไม่ได้เข้าถึงลึกมากนักเตะยังจำได้ไม่หมดเลยด้วยก็เอาเป็นเดวิดมอยเนี่ยจะผูกพันกับเรามานานมากกลายเป็นแบบ
อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ ครับ อือฮึ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาทำทีแบบตีหัวเข้าบ้านได้ดีอะพี่
อือฮึอือฮึ
1-0 1-0
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เราชนะตลอดรูปเกมอาจจะไม่สวยมาก
อ่าอ่าใช่อือฮึ
ทีมเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรพี่ทีมสปิริตป่ะ
อือฮึ
ประมาณนี้พี่ทุกคนเล่นแบบมีใจอะไรเงี้ยแต่พอหมดเดวิดมอยก็ถอยลงมาลานเช่เนี่ยกลับมาทำให้ทีมรู้สึกดูดีขึ้นเพราะผมว่าชื่อชั้นเขาพี่
อือฮึ อือฮึ
ชื่อชั้นเขานะชื่อชั้นเขานี่คือเอ่ยมานี่มันอันเชลติอ่ะโอ้โหมันสุดยอด
อือฮึ อือฮึซึ่งก่อนหน้านั้นอันเช่ก็เคยมาทำเชลซีได้แชมป์
ใช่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 
อ่าฮะก็มีเขาเรียกว่าอะไรครับ มีความคุ้นชินกับพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วอ่าฮะ
ใช่พี่บารมีเขาถึงด้วย
อือฮึ ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงเจมส์ ผมอยากให้ลอง วิเคราะห์ในส่วนของ ฮาเมสเจมส์โรดริเกซเนี่ยที่เข้ามา
ครับ
มีผลกับทีมมากน้อยขนาดไหนครับ
มีผลกับทีมมากพี่ตอบได้แบบไม่ต้องคิดเลยมาก
อือฮึ อือฮึ
เพราะเขานี่คือระดับ world class พี่เกรด A บวกเลยอะระดับโลกมาก
อือฮึ
world class ทั้งในทีมชาติโคลัมเบียเขาก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วกับฟุตบอลโลกด้วย
อือฮึ
แล้วก็กับเรอัลมาดริดอาจจะมี drop ลงไปบ้างช่วงที่แบบอยู่เรอัลมาดริดปลายๆแล้วก็ย้ายไปไบเยิร์นมิวนิกอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ชื่อชั้นเขาสามารถ
อือฮึ
ทำให้เรามั่นใจพี่ เหมือนเราเหมือนแบบเราได้แบบเพชรเม็ดโตๆมาในทีมอะ
อือฮึ
ครับ
ต่อให้ ความต่อเนื่องในการเล่นของเจมส์จะลดน้อยลงไปจากช่วงที่อยู่มาดริดใช่ไหมแต่พอมาอยู่กับเอเวอร์ตันเนี่ย
ใช่
ภาพที่อย่างผมเป็นแฟนที่ไม่ใช่แฟนเอเวอร์ตัน ผมจะมองว่าเจมส์มีความสุข เล่นบอลด้วยมีเล่นบอลด้วยสไตล์เล่นบอลด้วยความสุขมีอันเช่ที่คอยแบบเฮ้ยนู่นนี่นั่นพูดคุยหรืออะไรเงี้ยครับทำความสนิทสนมทำความคุ้นเคยกับทีม
ครับ
คือมันดูมีอะไรจากที่เขาแบบนั่งอยู่ข้างสนามใช่ไหมคืออันเนี้ยโอกาสค่อนข้างสำคัญ อ่าฮะเจมส์ตอนนี้คือได้รับโอกาสนั้นมาและทำมันอย่างยอดเยี่ยม
ครับ
อือฮึ ถ้าในส่วนของความคาดหวังกับปีนี้ครับ
ความคาด
โอเคแหละมันอาจว่าจะเพิ่งเริ่มมาแค่ไม่กี่นัดความคาดหวังณปัจจุบันจนถึงปลายทางของพรีเมียร์ลีกอังกฤษปีนี้
ความคาดหวัง
อือฮึ
คาดหวังคงตัวผมนะเอาแค่ตัวผมคนเดียวคือผมเชียร์บอลเอเวอร์ตันมาทุกปีเนี่ยผมไม่เคยคาดหวังกับทีมมากครับเพราะเราเป็นทีมบอกว่าก็กลางๆอะนะครับนะ
อือฮึอือฮึ
ก็จะไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่แค่รู้สึกดีใจที่อันเช่ทำทีมมาถูกทางครับพี่จากการเสริมกลางมาแค่3ตัวทีมขยับระดับขึ้นมาได้ขนาดเนี้ย
อือฮึ
ใช่ถ้าเป็นผมเป็นกุนซือผมเห็นว่าทีมยิงไม่ได้ต้องปีกต้องกองหน้าเพิ่มแต่นี่เขามั่นใจแล้วเขาถูกทางมาถูกทางพี่มันเริ่มดีขึ้นแล้วเราต้องคอยดูไปเรื่อยๆพี่
อือฮึ อือฮึ
จบฤดูกาลที่เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ผมว่ามันมาถูกทางพี่ ประมาณนี้ครับ
อือฮึ เรามอง เอาง่ายๆว่าอย่างในมุมมองของแฟนบอลเนี่ยเราดูไปทีละนัดทีละเกม
ใช่
หรือว่าเรามีความคาดหวังว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้หมายถึงว่า แชมป์บอลถ้วยหรือการเข้ารอบลึกๆหรือการติด top four อยู่ในตำแหน่ง top four ที่ปลายทางแล้วได้ไป UCL เราคิดถึงตรงนั้นใช่ไหมครับ
อ๋อคิดถึงตรงนั้นไหมอ่ะมันต้องคิดแน่พี่เพราะปีนี้เห็นชัดๆว่าอันเช่เขาเอาจริงกับบอลด้วย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ที่ล่าสุดที่ถล่มเวสต์แฮมมาเนี่ยก็คือส่งตัวหลักๆเลยแหละพี่คือปกติก็อาจจะมีทิ้งบ้างอะไรบ้างนะแต่อันนี้คือเขาใส่กับมันเต็มที่อะพี่คือเขาต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาเอ้ยเขาเจ๋งนะเขามีฝีมือนะถ้าพวกคุณยังเกาะ
อือฮึ
top four ไม่ได้คุณต้องเอาบอลถ้วยมาให้ได้ก่อนประมาณเนี้ยพี่
อือฮึ
top four มันอาจจะเหนื่อยนะพี่ เลี้ยว แมนซิตี้เชลซี
อือฮึ
อาร์เซนอลสเปอร์อะไรพวกเนี้ยมันยังแข็งอะแข็งพี่
อือฮึอันนี้ก็ต้องยอมรับในจุดนั้นว่ามันก็ยัง
ผมว่า
มีระยะเวลาอีกค่อนข้างยาวยาวใช่ไหมเราก็ต้องดูไปทีละเกม
ใช่พี่ใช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 ่ครับ
ถ้าถึง กลางฤดูกาลไปแล้วอ่ะค่อยมาว่ากันอีกที
ใช่พี่
อ่าฮะ อือฮึ ทีนี้ คำถามที่เราอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นตัวแทน เพื่อนๆที่ชอบฟุตบอลหรืออะไรต่างๆนานาคนที่ดูบอล ฟุตบอลมันให้อะไรกับเราบ้างครับ
ที่ผมได้จากฟุตบอลนะพี่ผมได้ความสนุกกับมันอ่า
อือฮึ
ใจผมอยู่กับมันตลอดเลยพี่ถ้าฟุตบอลมีฟุตบอลเนี่ย คือผมได้กลับบ้านมาดูมันผมรู้สึกดีอ่ะพี่
อือฮึ
ถ้าบอลพักฤดูกาลไม่มีบอลให้ดูอย่างเงี้ยปิดฤดูกาลมันก็แย่ๆหน่อยนะพี่แล้วผมดูทีมอื่นก็ไม่ค่อยได้ด้วยคือใจเราอยู่ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ก็จะได้เพื่อนเพิ่มก็มีนะพี่ที่ตามเพจตามอะไรเงี้ยก็รู้จักพี่ๆหลายคนแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันใน
อือฮึ
Facebook ก็ได้สนทนาได้รู้จักกัน
อือฮึ
แบ่งปันอะไรกันหลายๆอย่างพี่กิจกรรมของทางเพจเอเวอร์ตันเขาก็มีบ้างพี่ผมอาจจะได้ไปบ้างแต่น้อยครับแต่ก็อยากจะไปอยู่นะแต่แบบ
อือฮึ
เราทำงานด้วยเรานะก็หาโอกาสไปยากก็ ดูอยู่บ้านก็ได้ส่งใจเหมือนกัน
อือฮึ
ได้พี่
อีกอันหนึ่งที่ อยากจะถาม ฟุตบอลมันให้แรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตของเรายังไงบ้างครับ
แรงบันดาลใจอะครับ แรงบันดาลใจตอบยากนะพี่แรงบันดาลใจคือ อืม ผมใช้ชีวิตถ้าจะให้เปรียบฟุตบอลกับแรงบันดาลใจ ตอบยากพี่คือ
อือฮึ คือมันเป็นชีวิตของเรา
ใช่พี่มันแรงบันดาล
อือฮึมันอยู่ในทุกส่วนของไม่ว่าจะเป็นการทำงานไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต
ใช่ ใช่
อือฮึ
คือนั่นแหละประมาณเนี้ยพี่ตอบยากตอบยากครับว่ามันเป็นแรงบันดาลใจอะไรบ้าง
ครับ
มันคือทำให้ผมแบบ มันทำให้ผมมีชีวิตรู้สึกแบบมีชีวิตชีวาอะพี่ถ้าได้ดูมันอะ
อือฮึอือฮึ
ถ้าไม่มีมันผมคงแย่อะพี่
อือฮึ
มันจะตอบว่าเป็นแรงบันดาลใจได้หรือเปล่าผมตอบยากพี่แต่เนี่ยแหละเอเวอร์ตันมันคือทุกสิ่งของผมละ
อือฮึ ฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะใช่ไหมครับฟุตบอลมันมีผลที่เราคาดไม่ถึง
อืม ใช่
ในวันที่มันชนะเรา happy เราดีใจกับมัน
ใช่ใช่
นะฮะเรามีเพื่อนฝูงที่พบปะได้พูดคุยนะฮะในวันที่ทีมแพ้เราอาจจะมีกำลังใจจากเพื่อนจากคนรัก
ใช่
จากครอบครัวใช่ไหมครับคือไอ้พวกนี้มันส่งผลกับเราเพราะว่าอย่างที่บอกฟุตบอลมันอยู่ในสายเลือดมันอยู่
ครับ ใช่พี่
ในจิตวิญญาณของเราไปแล้วนะฮะเราขาดไม่ได้คือเราอยู่กับทีมนี้มานาน
ครับผม
แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ
ครับผม
อือฮึ โอเคครับในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยคือผมค่อนข้างเคลียร์แล้วว่าแฟนบอลแต่ละคนเนี่ย มีจุดมุ่งหมายยังไงมีความรักในทีมยังไงนะฮะทีเนี้ยต่อยอดมานิดนึงผม เห็นในเฟซนะครับว่า
ครับ
ตอนนี้ชอบ เทปคาสเซ็ต
ครับผม
นะฮะเป็นแบบชอบแบบถึงขนาดที่ว่าตอนนี้เริ่มขายแล้วด้วย
ใช่ใช่ครับ
ต้นเรื่องของการของเขาเรียกว่าอะไรครับการสะสมความชอบในส่วนของเทปคาสเซ็ตเนี่ย
ครับ ครับ
มันเริ่มจากอะไรครับ
เริ่มจากอะไรเริ่มจากมีน้องคนหนึ่ง เป็นรุ่นน้องผมนี่แหละสนิทกัน
อือฮึ
เขาเป็นเด็กยุคนี้ครับอายุ18 19อะไรประมาณนี้เขามาถามผมว่าพี่ alternative คืออะไร
อือฮึ
ผมก็เลยตอบไปว่ามันเป็นอย่างนี้นะนี่แหละมันคือจุดแรกจุดประเด็นจุดประกายเลยว่า เฮ้ยเราลืม alternative ไปอะดนตรียุคนั้นน่ะนะพี่ถูกไหม
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ยุคสมัยนั้นนะ
เหมือนกับเราลืมเทปคาสเซ็ตม้วนหนึ่งไป
ใช่ใช่พี่
ในขณะที่เรามี เขาเรียกว่าอะไรครับ มี media ที่มันแบบเยอะมาก
สื่อดิจิตอลอะไรเยอะมากใช่ใช่พี่
YouTube สื่อดิจิตอลหรือซีดีหรืออะไรต่างๆนานา
ใช่
โดยที่เราแบบเราลืมไปเลยแต่จุดกำเนิดต้นกำเนิดของอย่างวัยรุ่นยุค
ใช่
90 ที่เขาชอบพูดกันหรือแม้กระทั่งคนที่ทันกับเทปคาสเซ็ตเนี่ย
ใช่ ครับ
อ่ะฮะความคลาสสิกของมันคือ มันมีอะไรบ้างครับ
ความคลาสสิกมันคือเนี่ยผมจะพูดให้พูดถึงว่าที่ตอนเนี้ยเทปมันกลับมาบูมแล้วนะพี่ทั้งเครื่องเล่นทั้งอารมณ์อะไหล่แล้วก็มีการกลับผลิตใหม่วงดังๆอย่างบอดี้สแลม
อือฮึ
Silly Fools ตอนนี้กลับมาทำเทปแล้วนะครับ
อ๋อมีกลับมาทำใหม่
ใช่แต่กลับมาทำไม่ใช่ว่าร้านตลับเหมือนแต่ก่อนนะครับ
อ่าฮะ
จะกลับมาทำในจำนวนที่ limited เช่น3,000ม้วน
อือฮึ
หรือว่าตามยอดสั่งจอง Silly Fools 500ม้วน800ม้วนคือมันจะเป็นเฉพาะกลุ่มแล้วพี่แต่คือมันเริ่มกลับมาแล้ว
อือฮึ
ถ้า มันแบบ ถ้าถามว่ามันแตกต่างกันยังไงก็คือแบบ คนสมัยเนี้ยเขาสื่อดิจิตอลมันจะเยอะพี่มันจะรวดเร็วทันใจกด YouTube ปุ๊บนึงมันจะเจอเพลงแล้ว
อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึ
แต่เทปเนี่ยมันคือความอนาล็อกอะพี่ความวินเทจที่คนปัจจุบันที่ดิจิตอลปัจจุบันเนี่ยมันโหยหานะพี่บางคนเขาแบบมันเร็วไปอะโลกอะเออเราอยากได้วิธีการกรอเทปแบบเอาดินสอปักแล้วก็หมุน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 
อือฮึ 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 อ่าใช่ใช่ผม จำได้ว่า
ใช่
<laughs> หมุนหมุนกันติ้วเลย
ใช
อ่า
่
มันก็คือเหมือนประมาณว่าเขาเรียกว่าอะไรครับมันเป็นภาพอดีต
ใช่พี่
ที่เราอยู่ในปัจจุบันแล้วเราสามารถที่จะย้อนกลับไปหามันได้
ใช่ครับ
กลับไป อยู่กับช่วงเวลานั้น
ใช่
moment นั้น
ใช่
นะฮะ ในส่วนของตัวเทปมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่า เราชอบมากกว่าเสียงเพลงไหม
รูปแบบ
อือฮึ
รูปแบบถ้าเป็นเทปรุ่นใหม่ๆที่กลับมาผลิตอย่างที่ผมบอกนะพี่มันจะมีการออกแบบดีไซน์ปก
อือฮึ อือฮึ
ดีไซน์อะไรใหม่สีเรื่อง ปัจจุบันเนี้ยคือเมืองไทยเนี่ยเราเลิกผลิตเทปไปนานแล้วปี 50หรืออะไรถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อือฮึ อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นพวกเทปบอดี้สแลมหรือฟลีฟูหรือว่าอะไรพาราดอกอะไรที่กลับมาผลิตใหม่เนี่ยจะต้องส่งมาผลิตแคนาดา
โอ้
อังกฤษเยอรมันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่รวมถึงซีดีด้วยพี่ก็กลับมาผลิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยจากนี้
อือฮึ อือฮึ
ก็เนี่ยแหละครับ คือมันมีเสน่ห์ในเรื่องของรูปแบบในการผลิตคือคนเราอย่างที่ผมบอกมันถวิลหาพี่ความอนาล็อก
อือฮึ อือฮึ
ความวินเทจกลายเป็นแบบว่าเราแบบอยากเสพมันจากแผ่นเสียงก็กลับมานิยมวิธีการยก
อือฮึ
track แผ่นเสียงเลือกเพลงเงี้ยจากการที่เรากด YouTube เพลงไหนก็ได้อะพี่มันเริ่มแตกต่างแล้ว
อือฮึ อือฮึ
คนเราเริ่มถวิลหาตรงนี้แล้วพี่ว่าประมาณนี้พี่
ครับ อืมอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในของสะสม
ใช่ใช่พี่ทั้งสะสมและขายด้วยครับ
อือฮึ และขายด้วยอ่าฮะ
ใช่
นอกจากเทปคาสเซ็ต ของเกี่ยวกับฟุตบอล มีอะไรบ้างครับที่เป็นของสะสม
สะสมฟุตบอลผมเก็บทีมเดียวครับเอเวอร์ตันเสื้อบอลผมก็จะใส่เอเวอร์ตัน
อือฮึ
จะมีบอลไทยใส่บ้างก็แบบสุพรรณบุรี FC อะไรเงี้ยพี่ น่าจะเป็นทีมเดียวที่ผมใส่ด้วยแล้วก็นอกนั้นเสื้อบอลจะใส่เอเวอร์ตันทีมเดียวจะไม่ใส่ทีมอื่นแล้วก็จะของสะสมก็จะมีอย่างนี้ครับก็
อือฮึ
ป้ายอันนี้ของที่ร้าน Triple P นี่เลย
ครับ <chuckles>
ก็สั่งทำได้ครับเราหาแบบส่งมาใน Facebook ในเพจอะไรเงี้ยแค่หารูปมาเดี๋ยวเขาจะหารูปที่มันชัดเจนแล้วก็ทำให้แล้วก็จะมีเนี่ย จะสั่งป้ายนักเตะที่เนี่ยแหละครับก็จะสั่งไปหลายใบอยู่ครับได้หลาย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 แผ่น หลักๆก็จะเป็นโฟกุสันดันแคนโฟกุสันวิกดังกับอังเดรคันเชลสกี้
อือฮึ
แล้วก็จะมีเวลูนี่ที่ยังชอบอยู่นะถึงจะไม่ได้อยู่กับทีมนานแต่ยังชอบอยู่ถือว่า
อือฮึ
ลูกรักเลยเวลูนี่นะประมาณนี้
อือฮึ มันก็เหมือนเป็นความทรงจำณขณะนั้นที่เขาอยู่ในทีมแล้วเขา มีผลงานที่ดี
ใช่มีอีกนิดนึงลืมคือโมเด
อือฮึ อือฮึ
ลคือโมเดลนักฟุตบอลอย่างที่ร้านนี้ก็มีครับเป็นตัวเล็กๆเป็นโมเดลถ้าใครสะสมอยู่จะรู้ครับในกลุ่มจะมีซื้อขายโมเดล
อือฮึ
นักฟุตบอลทีมเราก็จะสะสมผมจะสะสมแต่เอเวอร์ตันอย่างเดียวครับผมประมาณนี้พี่
เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆเทปหรือเทปหน้าอาจจะให้เอาของสะสมมาโชว์ให้ดู
ได้ครับได้ได้
อ่าโอเคได้ครับอันนี้คือเป็นเทปเปิดหัว เป็น EP แรกนะครับ ผมก็ทำรายการเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ลองดูว่ามันมีมุมไหนที่เราสามารถที่จะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ครับ
ฟุตบอลมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระอย่างเดียว มันไม่ใช่เรื่องที่เราดูหรือเอาไปเกี่ยวกับการพนัน หรือเอาไป เป็นประเด็นอย่างอื่น
ครับผม
เราดูเพราะใจรัก บางคนดูแบบตั้งตาดูรอดูอย่างสมัยก่อนอย่างน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันพอๆกัน การดูเทป การมารอดูวันเสาร์เจาะรายการเจาะสนาม
ใช่พี่
ของพี่โย่งนะครับ หรือการติดตามเทป หรือการติดตามข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ซ็อกเกอร์หรืออะไรพวกเนี้ย
ใช่
ซึ่งสมัยก่อนมันหายาก มันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้
ยากยาก ยากใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณค่าของมันหรือคุณค่าในการเชียร์ของแต่ละคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แตกต่างกัน
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวเสริมนิดนึงพี่คือพูดถึง soccer อะ
อือฮึ
ตอนที่ เราเป็นทีมเล็กกับเอเวอร์ตันอะพี่คือ
อ่าฮะ
soccer จะเอามาลงหน้ากลางเนี่ยแล้วจะมีแบบแผนผังการเล่นแล้วจะระบุชื่อแล้วก็มีแบบข้อมูลประวัติสโมสรอะไรเงี้ยโอ้จะเซอร์ไพรส์มากดีใจมากพี่คือจะลงแมนยูลิเวอร์พูลอะไรบ่อยมากตอนนั้นนิวคาสเซิลก็เป็นทีมใหญ่นะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แมนยูลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลอะไรเงี้ยลงบ่อยมากนานๆจะมีหลุดเอเวอร์ตันมาเนี่ยโหจะดีใจมาก
อือฮึอือฮึมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนแบบเราเปิดมาเราเจอใช่ไหมเหมือนแจ็คพอตอะเปิดเจอแจ็คพอต
เนี่ย ใช่ข่าว เอเวอร์ตันจะมีน้อยพี่ทีมเล็กๆจะมีน้อย
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึน่าครับเพราะฉะนั้นคืออย่างที่ผมบอกคือ
น้อยเลย
ทุกๆทีมมีแฟนบอลทุกๆทีมมีค่าในทีมมีค่าในแฟนบอลเพราะฉะนั้นคือเราให้เกียรติกัน
ครับผม ครับ
เราพูดคุยในส่วนของฟุตบอลที่แบบ หลากหลายในปัจจุบันแต่ละทีมเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรครับมี
ครับ
คุณค่า มีสิ่งที่เราศึกษาได้ มีสิ่งที่เราเอาไปปรับใช้ได้ มีสิ่งที่เราเอาไปยึดโยงเป็นหลักในชีวิตได้
ครับผม
นะฮะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงติชมกันได้นะครับสำหรับ EP 1 เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือแม้กระทั่งคนที่ ได้รับเชิญมานะครับ มาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนพูดคุยกันแบบนี้นะครับ มุมร้านอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามคอนเซปต์ของรายการ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ ยังไงขอขอบคุณมากครับ ได้รับเกียรติอย่างสูง ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ